สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
เอา
Marked a location. Marked a location.
Okay.
โดดลงมาใหม่แล้วข้างบน
Awesome.
ไม่น็อกเหรอ
I'm out. Need ammo.
ตัวข้างบนน็อกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่มีระเบิดอีกแล้วเหรอ
I'm out. Need ammo.
โอ๊ย อะไรครับนี่ ใครยิงผมเนี่ย ไม่ใช่คนนั้นนี่คิมจะพักแล้วเจ๊เกมสุดท้ายแล้วเนี่ย
Awesome. Watch out!
ข้างบนซ้ายตรงนี้เคลียร์หรือยังวะเนี่ย นึกว่าหยุดยิง ตัวข้างบนนี่ตุยหรือยัง
Help!
ตุยแล้วได้มั้ง เหมือนโดน last shot ด้วย แลกก่อนดีกว่า มีจริงด้วย โหยังอยู่ไม่น็อก เดี๋ยวไปใช้ชีวิตให้คุ้มกัน
Watch out! Watch out!
อยู่ขวา เห็นละ ใช่เปล่าไม่รู้ โคตรเจ็บเลยอะ อย่าล่วงนะเพื่อน
Watch out!
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
โอ้โห ลากเพื่อนอ๋อ เกิดได้อยู่ นึกว่าเกิดไม่ได้ หืมคนเหลือแบบ
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
Watch out!
อะไรวะ
กระทืบ
Help! Watch out!
ศัตรูข้างหน้า
Awesome.
ถามจริงใครโดเนทผมนี่อ่ะ
โดนยิง
หืมวงไปนู่น เหลือ7คน
กระทืบ
ยิงกันไหนเนี่ย เสียงปืนไม่เห็นได้ยินเลย แต่โคตรโล่ง
Watch out!
มีเหรอ โดนซ้ายยิงแน่เลยเดี๋ยว ยิงกับใครอ่ะ เข้าวงก่อนดีกว่า น่ากลัว เหลือ2คนเลยนะ ตีนั่นนะ หายไปไหนวะ
Watch out!
ถามจริง เพื่อนมาตรงนั้นหลายรอบแล้วอะ โอ้มีจริง
Watch out!
ไม่เห็นอ่ะ โอ้โหบ้าไปแล้ว เขาดันวะ โอ้ยสองคนขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง ไหนเนี่ยออกหน้า เนินหน้าอะไรมั้ง เจอละ เย่ ไก่เฉย
We are number one.
ฝันดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ